โรคไตกินน้ำเต้าหู้ กาแฟ นม ได้หรือไม่ เรามาดูคำตอบกันค่ะ น้ำเต้าหู้ คนเป็นโรคไตดื่มได้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ดื่มได้ทุกคนนะคะ เพราะว่าน้ำเต้าหู้จะประกอบด้วยถั่วเหลือง ซึ่งถั่วเหลืองเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของธัญพืชที่มีฟอสฟอรัสแล้วก็โปรตีนค่ะ ซึ่งโรคไตต้องจำกัดเรื่องของการทานโปรตีนอยู่แล้วด้วย คนเป็นโรคไตที่ดื่มได้ก็คือระยะที่ 1 ระยะที่ 2 แล้วก็ผู้ที่มีค่าเลือดฟอสฟอรัสไม่สูงค่ะ ส่วนผู้ป่วยโรคไตที่ไม่ควรดื่มก็คือระยะ 3 ถึงระยะ 5 แล้วก็ผู้ที่มีค่าเลือดฟอสฟอรัสสูง แล้วก็ BUN สูงค่ะ เพราะว่าจะทำให้เกิดอาการคันใต้ผิวหนัง ผิวแห้ง กระดูกพรุน เนื่องจากเกิดการคั่งของเสีย ไตไม่สามารถที่จะขับออกได้ ก็จะทำให้ไตแย่ลงแย่ลงค่ะ กาแฟผู้ป่วยโรคไตดื่มไม่ได้ค่ะ เนื่องจากว่าในกาแฟมีฟอสฟอรัสค่อนข้างสูง ผู้ป่วยโรคไตระยะ 1-2 ที่มีค่าฟอสฟอรัสไม่สูง พอดื่มได้บ้างค่ะ แต่ว่าไม่บ่อย แล้วก็เป็นกาแฟดำไม่ใส่ครีมเทียม ไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ไม่ใช่กาแฟ 3 in 1 เท่านั้นค่ะ ส่วนผู้ป่วยไตระยะ 3 ถึงระยะ 5 ดื่มไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าต้องจำกัดเรื่องของเกลือแร่ฟอสฟอรัส การทำงานของไตน้อยลง ประสิทธิภาพการขับของเสียส่วนเกินของไตก็จะน้อยลงไปด้วยค่ะ ดังนั้นจึงดื่มไม่ได้ค่ะ นมผู้ป่วยโรคไตดื่มไม่ได้ค่ะ นมอาจจะดีต่อสุขภาพต่อคนทุกวัย แต่ว่าไม่เหมาะสมกับผู้ป่วยโรคไตค่ะ นมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมจะมีฟอสฟอรัสแล้วก็โปรตีนค่อนข้างสูง ผู้ป่วยโรคไตต้องจำกัดเรื่องของฟอสฟอรัส หากค่าฟอสฟอรัสในเลือดสูงก็จะทำให้เกิดอาการคันใต้ผิวหนัง ผิวแห้งคล้ำ แล้วก็ยังส่งผลให้หลอดเลือดแข็งตัว แล้วก็ค่าไตก็แย่ลงไปด้วยไตเสื่อมเร็วค่ะ หากท่านใดต้องการทราบว่าโรคไตอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้บ้างก็ฝากคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รับข้อมูลสุขภาพเพิ่มเติมได้ตามรายละเอียดนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของแหม่มไว้ เพื่อรับความรู้ดูแลสุขภาพก่อนใครได้เลยค่ะ